เสียเงินพอมันบ่
บ่เสียใส่ของเอ่อ
ฟรี
ของ Bing Bing นี่จะเป็นของ Microsoft
เดี๋ยว ผม ผมสิมาเรียนน้ำจากไหนนี่ดอก
เนี่ย อาจารย์นี่เด้หลวงลุงสอนหลวงลุงสอนให้อาจารย์นี่นี่เฮ็ดนี่
ผมว่างๆ บ่บ่กับมืออื่นนั่นแหละเพราะว่าโน้ตบุ๊กอีหยังผมก็เอามาน้ำเบิดเนี่ย
มันบ่ยากเขาแค่ใส่คำสั่งให้มันถือซื่อๆว่าเขาสิเอารูปหยัง
ครับ กะทิ เอ ไอ ปั๊บแล้วก็ยาพวกตกแต่งพวกไอ้ป้ายเขาผมก็เฮ็ดใน Canva นะ Canva มันก็โอเคอะลูกเล่นมันหลาย
ถ้าตัดต่อใส่ CapCut ดีที่สุด
ผมก็ใส่ CapCut ละตัดต่อแต่ว่าพวกฉากพวกเพิ่มนี่ยังผมก็ใส่ Canva เขาไปเสริมมันดีไหม
บ่มีลวดตัวนี้
มันมีแต่ว่าแถมหน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่างานเราบ่ค่อยละเอียดปานใด
ผมลงมือที่ขาด
โอ้ต้องดูนะผมผมใหม่ๆผมตั้งมาเพลงมือ
มื้อนี้เฮ็ดบันไดครับ บันไดลง โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ แดดบ่ออกอากาศเย็นสบายครับ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดถนนมาทางพี่แหละครับนี่ เฮ็ดอ้อมสาเลยครับ ฟังทางปุ่นเพิ่นก็ปูอิฐแล้วเรียบร้อยครับพุ่นทางปุ่น ปูอิฐแล้วอิฐแล้ว ครับเพิ่นก็ เฮ็ดสะพาน ลง ไม่ถ้า ตักน้ำหดผักตักน้ำหด เวลามีงานหรือว่ามี ลอยกระทงพวกนั้นนะครับ ช่วงเทศกาล บ่อปลานี่เพิ่นก็เลี้ยงปลาหลายอย่างครับนี่ ช่วงนี้เพิ่นก็กำลังเร่งงาน ให้มันแล้วทันการครับทันทันกำหนดครับ พญานาคสองตัว ทีมงานเพิ่นก็ซอยกันหลายคนครับพี่น้อง สร้างหลายคนอยู่ อ่ะเบิ่งกันไกลๆครับ รายละเอียด สีบ้านในท่าพี่น้องก็มันในท่าสีแล้วยิ่งงามกว่านี้อยู่
สมส่วนนี้แหละครับ
นั่งให้กำลังใจ
ผู้เลี้ยงแล้วว่าล่ะแมันเฮ็ดบ่ได้แมันมานั่งยิ้มให้ยิ้มให้กำลังใจก็ดีแล้วแล้วว่า
อืม ให้กำลังใจ
ตามจากนี้แล้ววันนี้ไปตามไอ้ซุ้มมัน พอของใจงั้นบุญแซ่บ
โอ้คือออกแบบดีทางนี้เนี่ยคุณนะยางหลอดมาเลยไหม
ล่าเลยเลยเหรอเพิ่งแม่ครัวกับล่าอ๋อเพิ่งสิห่อข้าวต้มข้าวต้มบ่แม่นหน่อยเอาเพิ่งสิโกนผมนาคเพิ่งสิแห่บุญอีกว่าเนี่ย ล่าแล่แล่เลย พอวันที่สิบสี่ ของต้มห่อวันที่สิบสามเหมาเขาสิมาล่า นี่หานี่ก็สิไปเบิ่งเสียงอีสาน อยู่บ้านหนองเหล็กไปเอาบุญบุญประเวทน้ำเพิ่นสิไปตั้งแต่แม่ประเวทจังเลย พระเอกพระเอกบักเข้มข้นเที่ยน
ให้ภาพบรรยาย <laughs> บ่ต้องบอกหยัง <laughs> ให้เงียบๆ
ที่เล่นเป็นอัน อัน ที่ท้องไข่แหมตอนหลินเลี้ยงห้อยปูนแดง เอออยู่หัวโลนอะไร เดี๋ยวนี้ เจ้าก่อนน้องเงินไปอยู่น้ำมัน สาวน้อยเป็นมันแพง ยายนั่นตายแล้วเนาะยายท้องไข่ยายดำอ่ะ ตายแล้วยายดำ เขาไข่เต่า ยายหาจะตายแล้วเหรียญเป็นหลวงพ่อ ไปอยู่น้ำไปอยู่น้ำหนองไม้พุ่มแพ้ว่าไปอยู่แล้ววันนี้ออกมาอยู่บ้านไปหาการมอง
ไทยหมองเก่านี่แหละอีกก่อน อึบ
มองเที่ยวโป่งน้ำตาย พระยายตัน ยังกับไปซาลีถึงวะก็ไปยายแหลมหลวคุณเนี่ย ขึ้นก็ยังเขาไปธุรกิจส่วนตัว โอ้ยปวดปากออก แม่ค้าบ้านคุ้มในคนมาขายพยาบาลแม่หลงทีนะจังเลย
ฝีมือไหม
เบิ่งภาพดูอาจารย์เป็นไงภาพ
นี่การ
ใส่ผู้ปั้นปูนปั้นเสาปั้นเหรอติ เอาครับมาเบิ่งเพิ่น
กันนี่แหละ
ปั้นปูนครับ
มาเด้อมาปั่นน้ำกันเด้อทำบุญน้ำกัน เฮ็ดปูนปั่นเฮ็ดพญานาค กันพระพุทธรูป
ปั้นปั้นเกล็ดพญานาค
จำเฮ็ดเจ็ดพญานาคมาแล้วบัดนี้ปั้นพระพุทธรูป
พระพุทธรูปเพิ่นปั้นจักองค์พระพุทธรูป
เพิ่นปั้นองค์เดียวนี่แหละ
โอ้
ของก็ปั้นได้สามมือนี่แหละเนี่ยเฮ็ดอยู่นี่
ฝีมือได้นะ
ฝีมือแล้ว
ฝีมืออยู่ นี่ครับกำลังปั้นอยู่ครับผลทางผล
กำลังปั้น
ตกแต่งอยู่ฝีมือ
จำแล้วค่อยมาไทย
พุ่นแล้ว
เพิ่นว่าสิเอาให้มันได้นี่มันคือสิคัดมันคือสิคัดขนาด
อืม
เนี่ยปั้นจังซี่แหล้วบ่ได้ปั้นยากดอก
ตายสีกับน้ำก่อนตัว
คันปั้นเป็นก็ติดคันปั้นบ่เป็นก็บ่ติด
อ่า
เนี่ยเห็นจ้ะ
ไป
จังซี่แล้วพี่น้องเอ้ยมันก็คือ มันบ่ได้เจ็บได้กินเด้ บ่ได้ป่วยเด้ มันสิปวดมันจะไม่โดนมันจะสิลืมซ้ำ เออลืมมันมีเก็บมีกินไปบ้านก็อาบน้ำกินข้าวแล้วก็ กินไป ปวดหัว ปวดปวดทั้งเดียว
เอาครับบัดนี้ ปาด เดี๋ยวเบิ่งทั้งพี่กัน เบิ่งมุมกว้างๆครับ ครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ